เอ้ยแม่งสุดว่ะดูดิ
ใช่อะ
ไปอย่างหนึ่ง
ใช่เลย
ฝนเนี่ยลงเม็ดแล้วแล้วไม่รู้ว่าในค่ำคืนนี้ฝนจะตกหนักเหมือนที่ผมมากับอาจารย์เชนหรือเปล่านะแต่บน นู่นครับวิวเนี่ยคือมืดมาเลยนะคือมองเห็นแต่ไกลๆเลยนะว่าฝนเนี่ยลงหนักมากเลยนะแต่ที่พักของเราเนี่ยเพิ่งจะลงมา ไม่นานนะครับผมคาดว่า ถ้าลงมาหนักๆเนี่ยไฟคิดเราเนี่ยจะเอาอยู่หรือเปล่าเนี่ยอันนี้เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ สวัสดีครับสวัสดีทุกทุกท่านเลยนะครับผมดิดนะครับซึ่งใครเนี่ยที่เข้ามาดูคลิปของผมเป็นหนแรกก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมในการทำคลิปต่อๆไปนะครับวันนี้เนี่ยผมก็อยู่ท่ามกลางป่าเต็งรังเลยนะครับผมอยู่บนยอดเขานะครับช่วงนี้ พึ่งฝนเนี่ยหยุดตกไปใหม่ๆเลยนะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยผมเนี่ยจะพาทุกท่านเนี่ยขึ้นไปใน ผาดำอีกครั้งหนึ่งนะทุกคนดูด้วยตอนนี้เนี่ยหน้าผมเนี่ยแดงก็เหงื่อเนี่ยไหลท่วมตัวเลยนะคือขึ้นมาเนี่ยระยะเวลาที่พวกผมเนี่ยขึ้นมาเนี่ยประมาณสักชั่วโมงหนึ่งได้แล้วทุกคนคือแบบ โห ร้อนด้วยแล้วก็หนักด้วยนะข้าวของที่เราเนี่ยต้องเตรียมมานะครับทุกคนคือ ส่วนสำคัญเลยคือน้ำนะเราควรต้องเตรียมมาให้พอกับ จำนวนที่เราจะใช้นะครับวันนี้เนี่ยผมก็ไม่ได้เดินทางมาเพียงลำพังคนเดียวนะครับมีทันเต้มาด้วยนะครับผมนี่ทันเต้กำลังทำอะไรอยู่ครับเตี้ยทันเต้
ครับผม
ทำอะไรอ๋อ
ดึงกล้องออกมาครับ
นี่ทันเต้ของจริงครับดูกล้องเอาไว้ส่องพวกสัตว์ที่อยู่ไกลๆนะครับผมใช่แล้วก็มีอาจารย์แทนอีกคนหนึ่งนะครับอยู่ฝั่งนู้นเลย
ระยะไกล ก็
ระหว่างทางที่พวกเราเนี่ยเดินทางขึ้นมานะทุกคนผมจะบอกเลยว่าผมเนี่ยได้มาเจอกับเขาเรียกว่าน้ำตาต้นไม้นะครับเอ้ยใช่ป่ะเต้เขาเรียกว่าอะไรนะ
ไม่ใช่ ยาง
ยางไม้นะทุกคนเคยเจอไหมแบบเนี้ย
คล้ายเทียนนะ
เนี่ยคล้ายๆเทียนเลยนะเต้บอกว่าเนี่ยคือตัวนำไฟอย่างดีเลยนะครับผมเอาไว้เป็นหัวเชื้อด้วยครับคือจุดไฟติดง่ายมากเลยนะก็ต้นไม้ที่มันจะเป็นยางแบบนี้เนี่ยจะเป็นต้นไม้
เชื้อเพลิงได้ ต้นยางนาปะเขาเรียกใช่ไหม
เนี่ย ต้นนี้ป่ะ
เออต้นพวกนี้แหละ
เนี่ยต้นแบบนี้นะครับทุกคน
เขาเรียกต้นยางนาปะ
เนี่ยต้นแบบนี้นะเดี๋ยวถ้ามันจะขึ้นยังไงเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูตอนที่ผมเนี่ยเจอมันอยู่ในต้นไม้เลยนะครับผมโอเค
เขาเด็กกรุงเทพ อยู่แม่งได้ขึ้นเครื่องบินแล้วเดี๋ยวนี้
ก็ยังไงก็เราเนี่ยเดินทางกันต่อเลยนะครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ระหว่างทางเนี่ยผมเนี่ยก็จะเก็บผักหวานขึ้นไปด้วยนะครับผมโอ้โหทุกคนต้นนี้เนี่ยคือ ยอดเยอะนะต้นนี้นี่เจอไหม ยอดเต็มต้นเลยนะเดี๋ยวจะเก็บไป จิ้มเป็นน้ำพริกกันละกันนะครับหรือว่าไปต้มกับ มาม่าก็ได้นะครับทุกคนนี่ ยอดอ่อนๆเลย นี่ คนนี้ก็จะได้ประมาณนี้แล้วนะคือเรามาเนี่ยไกลนะครับทุกคนแต่ ก็ยังมีชาวบ้านเนี่ย มาหาเก็บกันกินอยู่นะ
นี่ไงดิ ถ่ายหน่อยนะข้างล่าง
โอ้ยตอนนี้ได้เรื่องอยู่เพื่อน
แต่ว่ายอดมันเล็กใช่ไหมเนาะ
ไม่เป็นไรพอได้กินมื้อหนึ่งพอแล้ว พวกแมงมันมากินเยอะเหมือนกันนะ พวกหนอนอะดูดิ
ตรงนี้แมงอีนูนมันออกไง
ฮะ
ตรงนี้แมงอีนูนมันออกไง
มันมากินแม่งเสียหมดเหมือนกัน
ตรงนี้แมงอีนูนออกมันก็จะกินใบอ่อน ตรงใบไม้ แต่ก็บอยกูไปถึงผาดำแล้วมั้ง
ถึงแล้ว
ถ้ามีเยอะๆจะเอากลับบ้านนะ ยอดเพิ่งแตกเนี่ย แตกไม่ยาวด้วยนะ
ใช่
แตกน้อย
สุดท้ายก็มาถึงจนได้นะครับผมทุกคนโอ้ไม่รู้ว่าในวันนี้เนี่ยผมมาเนี่ยจะโดนฝนรอบที่2อีกหรือเปล่านะทุกคนไม่เหมือนครั้งที่แล้วเนี่ยฝนเนี่ยมาในช่วงกลางคืนนะแต่วันนี้เนี่ย ฟ้าก็มืดมาเหมือนเช่นเคยนะครับแล้วก็มีฟ้าร้องตลอดเวลาเลยนะครับผมนี่ในบรรยากาศท้องฟ้านะครับคือมืดครึ้มเลยนะ แล้วก็ผักหวานที่ผมได้เก็บกับท่านเต้นะครับดีก็ได้มื้อหนึ่งพอดีเลยนะทุกคนได้เยอะอยู่นะ เป็นไงบ้างจังเกอร์เหนื่อยไหมเพื่อน ฮะ เหนื่อยไหม
เหนื่อยสิครับ
ได้อยู่ใช่ไหมเพื่อน นี่ครับจังเกอร์ดูจังเกอร์นะครับ เป็นไงเพื่อน
ได้เรื่องเอาเรื่อง
<laughs> ได้เรื่องใช่ไหม
เอาเรื่อง
เอาเรื่องอยู่นี่บรรยากาศแบบ ท้องฟ้าแบบสวยมากเลยนะทุกคนดูได้ฝั่งนู้นเนี่ย ก้อนเมฆเนี่ยจับตัวกันนะคือมืดมาเลยนะครับนี่ โอเคหลังจากนี้เดี๋ยวผมกับจังเกอร์จะนั่งพักกันก่อนนะครับ <coughs> ระหว่างรอทันเต้มาฝั่งนู้นข้างล่างเนี่ย ข้างล่างเนี่ย
ลงไปดิเพื่อน
อืม
ลงไปจับดิ
ให้มันร้องเถอะนะ
ลงไปจับดิ
ถ้ามันร้องไปไหวแล้วแม่เดินตรงนี้ใกล้ๆแล้วก็ให้นึ่งเหงื่อถ้าขาดขึ้น
อืม
ดูยุงดิเต้ ดูยุง
ยุงเยอะจริง
เยอะดูดิ บินเราเห็นเป็นตัวตัวตัว
อืม
ว่าจะนัก
แล้วมันเคยกินเหลือบ้านแล้วดูเลย
ไม่รู้หรอก
อืม
กว่าจะมาถึงก็เย็นพอดี
อืม นกอะไรวะเต้ เต้
ถึงแค่นกคนละดก
จัดการอยู่นะเจ๊ จัดการอยู่
นี่อะไรนะ
อยู่หน้าดิ
เนี่ยมัดดิ
เนี่ยนะ
แล้วก็ตรงนี้ก็มีเชือกตรงนี้เป็นหนึ่งบอก
ก็ปิดนี้ได้ปะ
อย่างเงี้ยก็อย่างนี้เลยเนี่ย
ไหน
เนี่ย
มันไม่มีเชือก
ไม่ใช่เรื่องยากหรอก
ต้องเอาไม้ต้องเอาไม้เอาไม้
มันก็ไม่ใช่เรื่องยากนะ เพราะตรงนี้มันมีไฟ
เดี๋ยวมันจะใส่เสื้อเป็นบิดไป
เดี๋ยวจบบ่ายก็พอคิดว่าไปก็พอครึ่งนึงครึ่งนึงเลย
จ้า มันมาจะไม่ยกพักแต่พอวี
ก็นานไม่มีที่การจบแล้ว
จบแล้วอย่างนี้นี่ มันต้องไอเนี้ยให้มันถึงไฟด้วย ตอนนั้นมานี่ตังไปซื้อยังไง
สองผืน
คือมาดักเลยอยู่ไหนนี่
คือมันไงโจ้
กูบอกมึงแล้วด้วย
ซื้ออะไรไม่เอามา บ้านไม่เคยเจอ
เยอะไม่ใช่เหรอ
เรื่องอะไร เอาเลย เดี๋ยวเพิ่งได้เที่ยวที่เราจะ มีขึ้นตรงนี้ ไว้ ครับ ได้แล้วบอกไม่รู้เดี๋ยวหามือกินมา
ได้ ไม่ใช่ประเด็นหรอก
ไม่ใช่ปัญหาใช่ป่ะพี่เต้
โอเคก็ได้ ปวดหัวก็พอแล้ว
ถือว่าเด็ดแล้วตรงนี้มาตรงไหนเนี่ย ตรงไม้ไปหินหรือเปล่า
หินนะมันจะมีหิน
ดูตรงไหน มันเอาไม่อยู่เพื่อน ตอนไหน ตอนนี้หลายตอนจำไม่ได้ แล้วว่าเด็ด
อืม
น่าจะได้อยู่มั้ง นี่ไง นี่ต้องอยู่ เลือดเลือดเนี่ยที่แบบเลยเป็นโยพักอะ
ที่มันยึดหลาน
ไปผักไก่ย่า
ไม่มีตรงไหนถึงเลยเพื่อนนะ
ฮะ ไม่ต้องถึงแล้วถึงใจก็พอละ
เอ๊ะ
มันก็ใช้ สมองในการทำงานมั้ง
เอ๊ะ
เปียไม่ต้องบอกไม่ต้องสอนไม่ต้องพูดเยอะหรอกคนเราอะ
มันกูชำนาญเรื่องหอย ได้ยังเกอร์มาเยอะทุกที
อีกแล้วหรือ ดิดควันไฟมาทางนี้วะ
ดีใจด้วยเพื่อน
เอามันไปทางอื่นดิ
โอ้โห ใช้ทำยังไงวะเนี่ย
เอาใส่น้ำใส่พริกแกง
เอา ปลาดุกมันมีน้ำมันเยอะอยู่แล้วเพื่อน
เบื่อว่ะแกงกะเหรี่ยง
โอเค
เขาเรียกแกงป่ายังไง
แกงกะเหรี่ยง
เตะ
ไม่เคยกินแกงป่าหรอ
ไม่ต้องให้มันกินแล้วนะ
เขาจะใส่น้ำก่อนแล้วก็ใส่พริกแกง
ไม่รู้เรื่องเลยไม่ต้องกินจบ เรื่องมากอีก
น้ำเดือดก่อนไม่ได้เหรอ
เอาไว้ย่างหน่อยไปเตะ ดูเถอะ
ใช่มัน ที่ขีดเต้ตายนะ
โอเค ระวังเหยียบโดนนะเพื่อน
มึงเชื่อกูสักครั้งได้ไหม
มีครั้งไหนที่ผมไม่เชื่อคุณ
เรียบร้อย คือตอนนี้เนี่ยก็ มืดแล้วนะครับบริเวณที่พวกเราอยู่เนี่ยคือฝนเนี่ยเริ่มตกแล้วนะทุกคนได้ยินไหมครับ
อาทิตย์ป่ะ
นี่ครับคือฝนเนี่ย
อาทิตย์ขึ้นแล้วครับ
ลงเม็ดแล้วแล้วไม่รู้ว่าในค่ำคืนนี้ฝนจะตกหนักเหมือนที่ผมมากับอาจารย์เชนหรือเปล่านะแต่บน นู่นครับวิวเนี่ยคือมืดมาเลยนะคือมองเห็นแต่ไกลๆเลยนะว่าฝนเนี่ยลงหนักมากเลยนะแต่ที่พักของเราเนี่ยเพิ่งจะลงมา
บนอะไรวะ ไม่มีเหี้ยอะไร
ไม่นานนะครับผมคาดว่า ถ้าลงมาหนักๆเนี่ยไฟคิดเราเนี่ยจะเอาอยู่หรือเปล่าเนี่ยอันนี้เราก็
โอ้ยมือดอกว่า
ก็อยากจะกิน
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ คือกับข้าวเนี่ยผมก็ทำเสร็จแล้วนะแล้วก็ท่านเต้ก็ทำเสร็จแล้วหน้าที่ต่อไปเนี่ยคือของ
ไม่เอาน้ำไม่ล้างเลยวะ
จังเกอร์บอยนะคือ คนนี้เนี่ยทำกับข้าวเนี่ย คนที่มีบุญเท่านั้นครับที่จะได้กินนะคนเนี่ยคือท
อือหือ
ที่แบบตกนรกแล้วอ่ะ
ำกว่าจะทำกับข้าวได้เนี่ยยากนะคิวมันเยอะนะเต้นะ
ใช่ มันไม่ชอบทำจะเข้าเฉพาะแบบกุลสตรีอย่างเดียว
อ๋ออย่างนั้นอีก โอ้ก็ใจเย็นๆบ้างเพื่อน
เพื่อนผมไม่ธรรมดาเพื่อนผม2 ชั่วโมง
อ๋ออะไรนะขับอะไรนะอะไรนะเพื่อนอะไรนะ
เพื่อนผมไม่ธรรมดาครับ
ทำไมอ่ะ
เพื่อนผมก็เขาบอกว่า2 ชั่วโมง
อะไรวะ2 ชั่วโมง
อันนี้ผมก็ไม่รู้นะ2 ชั่วโมงแล้วก็บวมผมบอก
บวมด้วย
อักเสบด้วย
โอ้โหอักเสบด้วยโอ้โห
ผมก็ไม่รู้นะสรรพคุณเขาเยอะมากเลย
โอ
แล้วก็ไล่ผมฟังทุกวันเลยผมขี้เกียจฟังแล้ว
้ โอ้โหเฮ้ยจังเกอร์ ใช่หรอวะเพื่อน
อะไรวะ
ที่มึงบอก2 ชั่วโมงอะ
เดินเท้า2 ชั่วโมงไงเดินป่า
อ๋อ แล้วก็เดินจนขาบวม
ขาบวม
อ๋อ
แล้วก็อักเสบด้วย
อักเสบเนี่ย ใช่ขาบวมอักเสบ
เออชาว
ต้องไปซื้อยาที่ร้านยา
ได้เวลาที่เราทั้ง3คนจะทานข้าวกันแล้วนะครับผมวันนี้เนี่ยมีเมนูค่อนข้างที่จะหลากหลายเลยนะทุกคนโอ้โหแบบมีแต่เมนูแบบอร่อยทั้งนั้นเลยนะครับมาดูกันนะครับนี่ เมนูแรกเนี่ยจังเกอร์เนี่ยเป็นคนรังสรรค์ขึ้นมาเองนะครับผมมีนี่นะครับเห็ดเข็มทองผสมกับผักหวานแล้วก็ใส่ปลากระป๋องนะครับแล้วก็แกงนี้เนี่ยผมทำนะครับเป็นแกงป่านะครับใส่กับ ปลาดุกนะครับแล้วก็ ปลาดุกย่างนะครับนี่ที่ได้ย่างไว้กับปลาทูด้วยนะครับนี่แล้วก็มีพวก เครื่องผักนะครับมีผักแล้วก็มีพวกน้ำพริกนะครับประมาณนี้นะครับโอเคมา พร้อมที่จะทานข้าวยังจังเกอร์
ครับพร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วนะ ทันเต้ยังไม่ค่อยพร้อมเลยครับดูทันเต้ไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่นะ
ไม่พร้อมครับ
โอเคครับมาทานข้าวกันครับ
อันก็ไม่ต้องกินนะ หนูรู้จักใครกูเลย กูจะกินข้าวไม่หมดมั้ง
เป็นห่วง รักษาสุขภาพนะ
ต้องเป็นห่วงไงเห็นเพื่อนกินไม่หมดเดี๋ยวมันจะเสียของอะ ข้าวทุกจานอาหารทุกอย่าง อย่ากินทิ้งขว้าง
ตามนั้นแหละ
น่าจะหิวจริงวะ กินรีบมากเลย
ดีหิวป่ะเฮีย กูจะเป็นคนกินข้าวไวแล้ว ดีนะมีผักอ่ะ กินข้าวมีผักก็ดี ไม่มีผักน้ำพริกนี่มันแปลกๆนะ
อืมอ๋อ
กินเยอะๆนะ เตะ
อืม จะได้เจริญอาหารใช่ปะ
เอาอย่างนี้ซื้อมาเท่าไหร่แข่งเท่าไหร่
ฮะ
ซื้อมาเท่าไหร่
อะไร
ปลาหมึก
50ป่ะ
50
เหมือนไม่หิวนะ
ไม่หิว นี่นอกขนมปังเลยอ่ะ
เอาขนมปังกระบอกเลยวะหรือชื่อยังไงก็เนาะ
เห็นคนอื่นกินได้อะเราต้องดีใจไม่ใช่เราบูลลี่เข้าใจไหม
มันไม่ได้บูลลี่เลย ก็ดีแล้วจะกินได้ เดี๋ยวไม่กี่วันมันก็กินไม่ได้
เอ้ยเป็นไรวะ
จะเหมือนจังเกอร์ไง
ใส่เนี่ยอยู่ได้ไม่นานหรอก
อือหือ
เหมือนจังเกอร์ไงเหมือน4 วันที่แล้วอะ กินไม่ได้เลยนอนไม่หลับ
ตัวผักหวานข้าวนะ
ไม่มีหรอก
ลองกินดูดิ
บ้าเขาว่าครบ
เอ้า
หลังจากที่เราทั้ง3คนนะครับกินข้าวเสร็จนะตอนนี้ก็จะขอตัวพักผ่อนกันแล้วนะครับผมบอกเลยว่าในค่ำคืนนี้เนี่ยอากาศค่อนข้างที่จะเย็นเลยนะครับทุกคนคือ เมื่อมืดมาเนี่ยฝนเนี่ยมันเหมือนมันตกคู่เรานะมันลงได้แป๊บเดียวนะเหมือนฝนมันปล่อยๆนะเราก็คิดว่าในค่ำคืนนี้เนี่ยจะตกหนักนะครับสุดท้ายเนี่ยคือ ไม่ตกเลยนะครับแต่มีลมเนี่ยพัดอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ ก็เย็นเหมือนกันนะเดี๋ยวในค่ำคืนนี้ก็จะขอตัวพักผ่อนกันแล้วนะครับเดี๋ยวมาเจอกันในรุ่งเช้านะครับว่าอากาศ แถวนี้เนี่ยมันจะสวยกว่าครั้งที่ผมมากับอาจารย์เชนหรือเปล่านะจะมีเมฆหมอกหรือเปล่าก็มารอติดตามดูในพรุ่งนี้เช้านะครับในค่ำคืนนี้ก็ราตรีสวัสดิ์ทุกท่านเลยนะครับฝันดีนะครับ
นี่มันไม่ นี่นะ ไม่ได้ออก อ้าวน้ำดื่มครับ ยินดีแต่ไหนแบบนี้ได้เลย ที่ได้ในมอง
เดี๋ยววิก็อยู่ไม่เย็น
อากาศไม่ร้อนหรอกดูก็รู้ ฝนจะตกช่วงบ่าย
เช้านี้นะพวกเราทั้ง3คนเนี่ยก็กำลังเดินทาง กลับบ้านกันแล้วหลังจากที่เราเนี่ยเก็บข้าวของเสร็จนะครับก็คลิปนี้เนี่ยผมเนี่ยก็จะพาทุกท่านเนี่ยไปดูแบบบรรยากาศของธรรมชาติแห่งนี้นะครับแล้วก็ความสวยงามของวิวทัศน์นะครับ โอเคยังไงใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทั้ง3คนด้วยนะครับผมแล้วก็รอติดตามดูได้ว่าคลิปหน้าเนี่ยเราทั้ง3คนเนี่ยจะไปที่ไหนหรือว่าจะทำอะไรกันก็รอติดตามดูได้สำหรับคลิปนี้จะขอตัว ลาทุกท่านไปก่อนเลยนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับผม บ๊ายบายครับ